สำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุทัยธานีลงพื้นที่ตรวจสอบการจำหน่ายสินค้าประเภทชุดสังฆทาน ชุดไทยธรรมในช่วงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา สำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุทัยธานีนำโดย นางสอนนภาศรีประทุมพาณิชย์จังหวัดอุทัยธานี พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีชัยพล อัครจิรากุล นายอำเภอหนองฉาง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานี สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุทัยธานี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบการจำหน่ายสินค้าประเภทชุดสังฆทาน ชุดไทยธรรม ในช่วงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ในพื้นที่อำเภอหนองฉาง แล้วก็อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ด้วยช่วงใกล้วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา ผู้บริโภคจะนิยมเลือกซื้อสินค้าประเภทชุดสังฆทาน ชุดไทยธรรมเพื่อนำไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์เป็นจำนวนมาก และเพื่อเป็นการป้องปรามมิให้ผู้ประกอบการฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาโดยไม่มีเหตุอันควร และไม่แสดงราคาจำหน่ายสินค้าปลีกตามประกาศคณะกรรมการกลาง ว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ ฉบับที่ สิบแปด พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องการแสดงราคาสินค้าและบริการเพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถเปรียบเทียบคุณภาพชนิดและปริมาณกับราคาสินค้าที่จะซื้อได้โดยสะดวกนั่นเองค่ะ